แผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมา
หนูเป็นแฟนคลับจยุทธปะเนี่ย
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันกับช่อง Lalin Style ค่ะ
เย
วัน้นี้เราก็อยู่กับคุณ
มัดหมี่ค่ะ
คุณมัดหมี่มาจากช่องอะไรคะ
มัดหมี่สตอรี่ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้คลิปนานแล้ว
<laughs> มีอยู่สองคลิปค่ะทุกคนไปช่วยกันดูหน่อยนะคะ นางจะได้ทำคลิปลง
อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ เป็นเกมห้ามเป็น challenge นะทุกคน ห้ามอ่านใส่ทำนองก็คือว่ามันจะเป็นคำอ่าน
คือ คือเอาง่ายๆว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นเนื้อเพลงมาให้เราแต่คือให้เราอ่ะอ่าน
เออ
เราห้ามแบบ
เราห้ามเป็นทำนองอะอย่างสมมติว่า
ร้องอ่ะ เออ แตงโม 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 อุ้ยร้องอีกแล้ว
<laughs> ก็คือนะคะ ใครที่แพ้ทำเขาเรียกว่าอะไรวะ ใส่ทำนองร้องอะนะ ต้องกินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ คูณห้านะคะ
พร้อมกับใส่อันนี้ด้วย
ไม่พอ พร้อมกับผงหม่าล่าเพิ่มความชานะคะในปาก
ต้องเผ็ดมากแน่ๆเลยอ่ะ
นี่เออแล้วดูสีดิ
แล้วดูพริกหม่าล่าสิ
เราก็จะทำการโรยพริกหม่าล่าเข้าไปเพื่อความ นี่ทุกคนเพิ่มความชาในตัวคุณ หืม โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปที่รูปแรกกันเลยค่ะ
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
อื
อู้
ม บางละจัน บางละจัน บางละจัน
บางระจัน บางระจัน <laughs> แล้วต้องทำนองที่ผิดคีย์ด้วย
ทุกคนคือมันเผ็ด มันเผ็ดมากๆเลยนะ
เออ
รู้สึกว่ามันต้องเผ็ดมากๆแน่ๆอะ
อืม กลิ่นโชยมาเลยอ่ะกลิ่นความชา
แล้วบางระจันผิดคีย์อะฮัลโหล
อืม
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ให้เขา
อืมขม ขมผงหม่าล่าแล้ว อืม
<coughs>
อืม
กินจุ๊บ อะไรกินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บ กินจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ
ไม่เคยดูใช่ไหม
อืม
ถ้าคนเคยดูมันต้องหลุดแน่เลยอะ กินจุ๊บจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ <laughs> กินจุ๊บ กินจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ
ไม่เคยดูใช่ไหมไม่เคยไม่อะเบนไง กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บไม่เคยดูเหรอโตมายังไงเนี่ย ก็ไม่เคยฟังเพลงเท่าไหร่ คำที่สองจ้าไม่หิวไม่บอกพี่อะเนาะน้ำตาไหลไปเลย กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
คำที่สองเริ่มเผ็ด
อืมกินจุ๊บกินจิ๊บอะไรทุกอย่างต้องไปดู
โอเคนะคะนะคะ อะไรอ่ะ
เจอเจอ
เจอกันแป๊บหนึ่งเหรอโอเคนะ
เคยฟังไหมเนี่ย โอ้ my god พี่มัดพี่มัดขี้โกงแล้วเนี่ยไม่เคยฟังจริงเหรอ
ที่ที่เราแบบโอเคนะคะนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
เคยฟังไหม
โอ้โห อันนี้ต้องลองแน่ๆอ่ะ
อืมเอาให้ครบ
โอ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  กินก็ได้
จัดเลย เผ็ดมาก
มันกินของเลย
มันเป็น
ไม่เห็นแล้วเป็นแบบนี้หรอ
อืมแสบหู
อืม
เผ็ดจริงอันนี้
ตัดให้ขาดเลยซับซับซับ
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
อืม
เคยฟังไหม ยาย่าหญิงไง ไม่เคยจริงเหรอเคยปะ
เหมือนเคย เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด
อันเนี้ยเพลงนะ
เออเป็นเพลงแล้วแหละไปดูแล้ว
อ่าจบ
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด
เจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียว
จัดเลยค่ะ
ฉันเริ่มก่อนแล้วมันต้องเป็นแบบนี้แน่ๆเลยไหนแกลองท่อง
เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะเจ็บเหมือนมดกัดนิดเดียวเป็นไงบ้าง
กินก็ได้
เราจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปมันใส่อันนี้เข้าไปด้วยอะลองอีกไหม
ไม่ไม่
ทุกคนคือยี่ห้อเนี้ยเผ็ดมาก
แกเริ่มก่อนบ้าง
จริงเหรอเคยฟังไหม พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
เออ
เอาใหม่ดิ
เหรอ พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
เหมือนร้องเพลง
เพลงเลยไม่เหมือน
อ่ะ เคยไหมทันไหม
เฮ้ย
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูโอ
แกทำเสียงขึมๆอ่ะ
้
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
ก๊อก
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เนี่ย
ทำไมต้องทำหน้านิ่งด้วย
<laughs> ก็ก็จะได้ไม่ร้องเพลงไง
<laughs> อุ๊ยอันนี้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ
เคยฟังเคยเต้นอะตอนปหกอ่ะ
ไม่ต้องจริงเหรอ
อืม
ชิเมโจไดชิเมโจไดชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมา
ชิเมโจไดชิเมโจไดชิเมโจไดเอาหัวใจเธอมา
อันนี้นั่งสมาธิ
มาเลยเยอะ
ทันไหม
ทัน
โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสัก
ชอบแล้ว
เชิญจ้า
อืม
โดเรมีโดเรมีซอลลาหนูขอเวลาสักสามนาที
ซอนลาได้ปะ
เออซอลลา
ซอนลา ขยับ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 เข้ามาสิ
ขยับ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 เข้ามาสิ
<laughs> สามสี่ยี่สิบสี่ยี่สามห้าสูงร้อยกว่ากว่า
สามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยขวาขวา
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อืมเป็นคำอ่าน
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
แลคตาซอยห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
แลคตาซอยห้าบาทหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ปริมาณครอบกล่อง
เต็มที่ดื่มได้
เฮ้
เอ้
ย
ย
กินอะไร กินอะไร กินอะไร
นี่ กินอะไรกินอะไรกินอะไร
<laughs> คุณจะทำอะไรจะไปที่ไหน
ไม่เหมือนคำอ่านอยู่แล้วอะ
ไม่มันจะร้องว่าคุณจะทำอะไรไปทำที่ไหน
คุณจะทำอะไรไปทำที่ไหน
ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย เด็กมีปัญหา หาหา
เด็กมีปัญหาหาหา ง่ายอ่ะ
หืม อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
เคยฟังไหม
ฮึ
เอาดี
ใครร้องอ่ะ
นี่พีรพัฒน์พีพีรพัฒน์อะที่มันเป็น เอ็ม วี ลิเดียกับแฟนเขาอะแมทธิวป่ะแล้วยังไงที่ลิเดียเป็นซอมบี้แล้วแมทธิวก็ต้องแบบล่ามโซ่ไว้แล้วก็แบบรักอะที่มันร้อง
รู้แต่ก็ทำไม่ได้ อืม
รู้แต่ก็ทำไม่ได้
มันจะร้องรู้ แต่ก็ทำไม่ได้ เคยฟัง
อ๋อโอเค
อุ้ย
โอ้ยอันเนี้ย
ห้ามห้ามซ้อม
โอเค
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
คอยเตือนด้วย
ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
อ่า <laughs> เราต้องบททำโทษ
ไหนไหน
โอ้ยแม่
ทำใหม่อีกรอบนึง
จำจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ที่เธอเรียกฉันลำไย
เก็บเอาไว้
อย่าเนียนนะ
อืมเคยฟังไหม
เคยฟังแต่ว่าจำทำนองไม่ได้ละกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
โอเค
อืม
ตะลึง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  ตึงอะไรอะตึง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 
ไม่เคยฟังเหรอ
เหมือนเคยได้ยิน
เราเกิดยุคไหนเนี่ย
เคยได้ยินแต่ว่า
เราเกิดก่อนหนูอีกนะพี่อะ
แต่
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงตึง ตาดึงอะไรวะเอาใหม่ดิตาดึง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 ตึงตึงตาดึงตึง
มันต้องอ่านแบบตะดึงตะดึงตะดึง ตึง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 หรือเปล่าตึงตึงหรือเปล่าตึงที่มันจะว่าตะดึงตะดึงตะดึงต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 ึง ตึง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 เงี้ย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อย่างนี้ไม่ยากหรอก
เคยฟังไหม
ก็นึกว่ามันจะหนักหนา
เคยฟังไหม
อืมจำ
พี่เกิดก่อนหนูอีกอ่ะ
จำไม่ได้ อะไม่เห็นมีเลย
อย่างนี้ไม่ยากหรอกก็นึกว่ามันจะหนักหนา
จริงๆมาร้องไง
นี่ไม่ยากหรอกอ๋อ
ท่านกำลังเข้าสู่ บริการรับฝาก
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
มีเมียแล้วไม่เอามีเมียหลวงไม่เอา
มีเมียแล้วไม่เอาเป็นเมียหลวงไม่เอา
เอา
เคยฟังไหมเดี๋ยวร้องให้ฟังหน่อยมีเมียแล้วไม่เอาเป็นเมียหลวงไม่เอา
น้องนอนไม่หลับ
ไม่ใช่น้องอ๋อน้องถูกแล้ว
อืมอืมน้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่าย
นี่ จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวยสวย
เคยฟังไหม
เคยฟัง
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยร้องไงจำได้ไหม
นี่ จะไปกับแสงสีที่ปีกที่สวยสวยก็เหมือนที่เสื้อราตรีอะไรก็
เอ็มเมื่อ อืม
โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้เอ้ยไม่ใช่ถูกละไม่รู้จะมีแฟนไปทำไม
โสดแบบนี้กำลังสบายไม่รู้จะมีแฟนทำไม
ร้องยังไง
ตัวเองเกิดก่อนเขาอีกนะ ไม่เคยฟังจริงเหรอที่มันบอกเหรอ อ๋อเหรออย่างเงี้ยโสดแบบนี้กำลังสบาย
เออ
มาม่ายังไม่หมดเลยอ่ะทำไมเราถึงเก่งกันขนาดเนี้ยเก่งชิบหายเลยเก่งเก่ง <laughs> วันนี้เรากินไปกี่คำนะ
โอ้ย
หนูกินไปสามพี่อะ
สองมั้ง
เอาเพลงอันนี้เลยในตำนานรูปสุดท้ายแล้วจัดไป
จริงเหรอ
อืม
เราจะทำตามสัญญา
เอาท่อนต่อจากนั้นดิไหนลองดูท่อนสุดท้ายแล้ว
เราจะทำตามสัญญา
ไม่เราต้องพูดเฉย
ขอเวลาอีกไม่นานอ๋อโอเค
ๆพูดแบบห้ามใส่ทำนอง
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมา
หนูเป็นแฟนคลับใจยุทธปะเนี่ย
มากินไปสามนี่ กินไปสอง วันนี้
ก็คือแบบเก่งสุดๆอ่ะ
ชมตัวเอง
ชอบตัวเอง อันนี้คือทุกคนเก่งมากนะคะตบมือ
ไม่คือ คือทุกคนคือแบบมาม่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าเป็นแบบไหนคือมันเผ็ดจริงๆนะ
เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดู
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยถ้าใส่ลงไปคือฉุนจริงฉุนมาก
ฉุนชาแล้วก็ขมแล้วก็เผ็ด
แบบเหมือนกินไปเราลิ้นชา
แต่
คือเราเก่งไงเราเลยแบบไม่ออกหน้า เออเราแต่คือมันเผ็ดจริงๆ ดูสีดิ คือเผ็ดจริงๆนะเฮ้ยไม่ได้
แต่ว่าเรายังไม่ได้กินน้ำเลย
เอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้อะ
โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้อ่ะ
แดบโชว์หนึ่งทีเงาะ
จริงนะมาม่าเผ็ดมากเลย
อืม แต่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะเราอะเผ็ดกว่า
เออ
เพราะเราอะเผ็ดกว่า ว้าว
วันนี้เรามาเป็นแบบว่าชาวดอย นี่มาเป็นอะไรคะ แม่วัว
อ๋อเป็นแม่งัว
แม่งัวงัวหรือวัวงัวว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 ัวแหละใช่ไหมงัววัววัว วัวบัว
โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะ พอเท่านี้ คลิปหน้าก็คือจะทำอะไรอีกนะคะ จะมี challenge อะไรมาเล่นอีกก็รอติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์
ต้องรอติดตามนะ
กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้ว
กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ
กระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องมัดหมี่สตอรี่ด้วยนะคะ โอเค
โอเค บ๊ายบาย
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.